เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการใช้ Mineral Essence Spray นะคะ นี่ก็ฉีดไปหลายรอบแล้วอะ หน้าก็จะเป็นผิวๆมาก <laughs> คืองานผิวอะ คือเขาบอกว่าหัวสเปรย์เนี่ย เข้าตา ถามว่าเข้าตาแสบไหม ก็ ไม่มากอะ อืม มันไม่ต้องรีบไปล้างอะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอะ อาจจะต้องรีบไปล้างนะ เพราะว่ามัน มันก็มีสารต่างๆที่ทำให้เราแสบตาได้นะ คือมันเป็นน้ำแร่แล้วหัวสเปรย์อ่ะ เขาบอกว่า หัวสเปรย์จากอิตาลีนะคะ มันทำให้ฟองละอองเนี่ยมันเล็กแล้วมันก็ซึมซาบเข้าสู่ผิวเนี่ยได้ง่ายมาก แห้งไวไม่ทำให้หน้าเยิ้ม แล้วก็บำรุงเข้าสู่ผิวเนี่ยได้ดี เพราะว่ามันมี ส่วนผสมของ มิเนอรัลอ่ะ มิเนอรัลก็คือน้ำแร่ น้ำแร่ เชิงซ้อน มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ สารสกัดจากดอกบัว และเบต้ากลูแคนช่วยให้ผิว ที่ถูกรบกวนจากมลภาวะ และเป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื้นมีชีวิตชีวาตลอดวัน ฉีดได้ทั้งก่อนและหลังแต่งหน้าสามารถฉีดได้บ่อยตามที่ต้องการเพื่อให้สดชื่นห่างประมาณ สามสิบ เซนนะคะ คือหัวแปรงเขานำเข้าพิเศษ ละอองมันจะมีความแตกต่างจากละอองของแบรนด์อื่น แล้ว เนี่ยจุนทำให้ดูเนี่ยมันเข้าตาอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้แสบต้องไปล้าง มันไม่ได้แสบหน้า แต่บางแบรนด์อะสมมติว่าเราซื้อแบรนด์ตามท้องตลาดเนาะ อันนี้เราไม่ได้ อ่ะเราซื้ออยู่ร้าน ยี่สิบบาทนี้ อันนี้ คือไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่หมายถึงว่าเคยซื้อ แล้วมันแสบ มันแสบหน้า แล้วเวลาเข้าตาอย่างเงี้ยมันก็แสบ แล้วก็แล้วก็มันราคาถูก แล้วก็ไม่รู้ว่าผลิตที่ไหน ผลิตจากโรงงานอะไร มีส่วนประกอบอะไรบ้าง เพราะว่าเหมือนเขาการที่เราจะมาขายถูกได้มันต้องผลิตเยอะๆใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือความน่าเชื่อถือของแบรนด์เนาะ แต่ถ้าเป็นของกิฟฟารีเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือได้ เพราะว่า เขาก็ตั้งมาตั้ง ยี่สิบห้า ปีแล้วเขาคงไม่ทำให้เขาเสียชื่อเสียง หรือว่าทำให้ เขาไม่ได้หวังผลประโยชน์ หรือว่ากำไรเป็นอันดับหนึ่งไง เขาหวังว่าอยากให้คนใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาไปนานๆ หมดแล้วก็ซื้อใช้ซ้ำ เนี่ยแหละคือพันธกิจของกิฟฟารีนเนี่ยเขาก็ต้องผลิตสินค้าที่มีคุณภาพแต่ราคาไม่แพงให้คนไทยได้ใช้ คืนกำไรสู่สังคมเมื่อบริษัทมีกำไรมากเพียงพอแล้ว ซึ่งปีแรกเขาก็ได้กำไรทั้งหมดแล้วอะคือเขาคืนกำไรตั้งแต่ปีแรกอะคือเขาแสดงถึงการทุ่มเทความมุ่งมั่นความตั้งใจ เขาทำงานไม่หยุดจริงๆ เขาถึงได้แบบสามารถตั้งบริษัทมาได้ถึง ยี่สิบห้า ปีขนาดนี้นะคะ อวยเยอะแล้วก็ลองซื้อมาใช้ดูค่ะ ราคาก็ร้อยกว่าบาทเองนะ ถ้าเป็นสมาชิกอะได้กำไรคืนด้วย หรือว่าเรียกปันผลคืนนะ มากสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างแม่จุนได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุนได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปซื้อของตามท้องตลาดแต่เราไม่ได้ตังคืนนะ แต่ซื้อของกิฟฟารีนมั่นใจในคุณภาพแถมได้เงินคืนด้วยค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy.